สวัสดีครับคุณตุ๊ก BUILTTECH นะครับหลังจากที่เราได้ทำการเรียนรู้การใช้งานเครื่องเจาะข้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะสาธิตวิธีการ maintenance เครื่องเจาะข้างกันนะครับเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ทำการปิดเบรกเกอร์นะครับเพื่อตัดระบบไฟแล้วก็ปิดวาล์วลมเพื่อตัดระบบลมนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการ maintenance นะครับต่อไปนะครับเราก็ drain น้ำนะครับที่ตัว regulator ออกนะครับจะมีหัวจุกอยู่ด้านล่างนะครับเราก็ดึงออกน้ำก็จะ drain ออกนะครับอาจจะหาภาชนะมารองรับเอาไว้นะครับต่อไปก็เช็คน้ำมันลมให้อยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะครับอาจจะเว้นระยะเอาไว้สักหนึ่งเซนนะครับจากความสูงนะครับวิธีเติมน้ำมันลมก็แค่เปิดฝาด้านบนนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลมลงไปนะครับต่อนะครับเรามาดูในส่วนของหน้าโต๊ะนะครับในส่วนของหน้าโต๊ะจะมีตัวกดไม้ทั้งหมดหกตัวนะครับหลักการ maintenance ก็แค่ใช้ลมเป่านะครับทำความสะอาดนะครับแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดหลังจากนั้นก็ดึงตัวกดลงมานะครับแล้วก็ฉีดพ่นทำความสะอาดนะครับแล้วก็ฉีดชโลมน้ำมันนะครับทิ้งไว้หลังจากที่เราทำการ maintenance นะครับทุกตัวนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวกดไม้นะครับต่อนะครับในส่วนด้านหลังจะมีกระปุกน้ำมัน lubricant นะครับเมื่อน้ำมันพร่องต่ำกว่าระดับนะครับจะมีเสียงเตือนให้เราได้รู้นะครับเราก็แค่ทำการเปิดฝาแล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะครับเว้นเอาไว้สักหนึ่งนิ้วนะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของชุดหัวเจาะนะครับชุดหัวเจาะเราจำเป็นจะต้องถอดฝาครอบออกก่อนนะครับก็จะมีน็อตทั้งหมดแปดตัวนะครับให้ถอดน็อตหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีทั้งหมดสองด้านหลังจากที่เราถอดน็อตออกเราก็ยกฝาครอบออกมานะครับการ maintenance นะครับชุดหัวเครื่องเจาะซึ่งไม่มีฟังก์ชันที่ซับซ้อนอะไรนะครับหลักๆสำคัญก็คือใช้ลมเป่านะครับทำความสะอาดใช้ผ้าเช็ดให้เครื่องดูใหม่นะครับทุกจุดตามซอกตามมุมนะครับให้สะอาดนะครับหลักๆนะครับใช้น้ำมันฉีดชโลมบริเวณ linear guide ของเครื่องเซาะครับตัวบนแล้วก็ตัวล่าง นะครับ ตัวนี้คือ linear guide นะครับ ของหัวเซาะด้านซ้ายนะครับชุดนี้เป็น linear guide ของหัวเจาะด้านขวานะครับก็มีสองตัวเหมือนกันนะครับตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะครับอยู่ด้านล่างครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับสูงต่ำของหัวเครื่องเจาะนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำความสะอาดตัวแกนลูกปืนนะครับแล้วก็ฉีดน้ำมันนะครับหล่อเลี้ยงเอาไว้นะครับเนื่องจากเราต้องปรับแต่งอยู่ตลอดนะครับตัวล่างนะครับจะมี linear guide นะครับซ้ายขวานะครับควรฉีดพ่นน้ำมันชโลมทิ้งเอาไว้นะครับตัวนี้เป็น linear guide ในส่วนของแกน Y นะครับหัวเจาะจะทำการเข้าออกนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนแกน X นะครับจะมีสองเส้นนะครับบนล่างนะครับใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับให้สะอาดแล้วก็ฉีดชโลมน้ำมันนะครับทั้งบนและก็ล่างนะครับเส้นกลางจะเป็น rack drive นะครับจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านล่างนะครับใช้ลมเป่านะครับเศษขี้เลื่อยออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ฉีดชโลมน้ำมันนะครับทิ้งไว้นะครับในส่วนของสายไฟนะครับเราพยายามดูสายไฟให้อยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับควรรัดสายให้แน่นนะครับถ้าเกิดหลุดหรือว่า หลวมนะครับก็ใช้ cable tie ล็อกเอาไว้นะครับให้แน่นครับระบบลมเราก็ฟังเสียงนะครับเปิดลมแล้วก็ฟังเสียงดูนะครับว่ามีลมรั่วหรือเปล่านะครับถ้ามีลมรั่วก็ดันสายเข้าไปใหม่ในส่วนน้ำมัน lubricant นะครับเครื่องตัวนี้ทำงานด้วยความเร็วนะครับและก็ความแม่นยำเพราะฉะนั้นน้ำมัน lubricant จะต้องหล่อเลี้ยงในส่วนของ linear guide อยู่ตลอดนะครับวิธีการเช็คเราก็ดึงสปริงออกมาแล้วก็สังเกตที่ท่อน้ำมันนะครับถ้าเกิดมีน้ำมันอยู่ทุกเส้นนะครับแสดงว่าน้ำมันได้หล่อเลี้ยงทุกแกนนะครับแต่ถ้าเกิดเส้นไหนที่ไม่มีน้ำมันไหลลงมานะครับเราสามารถปรับแต่งได้นะครับตัวบนเป็นตัวปรับนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาจะหมุนเข้านะครับเขาก็จะไหลน้อยถ้าเกิดเราหมุนออกให้หมุนทวนเข็มนะครับเขาก็จะไหลเยอะถ้าเกิดเส้นไหนที่ไม่มีน้ำมันเราก็หมุนออกนะครับแล้วก็ดูว่าน้ำมันไหลออกมาต่อเนื่องหรือเปล่าครับอันนี้คือวิธีเช็คท่อน้ำมันนะครับในส่วนของหัวเซ็นเซอร์นะครับใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ดนะครับด้านล่างเพราะด้านล่างจะเป็นตัวสแกนชิ้นงานนะครับเช็ดให้สะอาดไม่ต้องฉีดน้ำมันนะครับครับประมาณนี้นะครับการ maintenance เครื่องเจาะข้างนะครับหลักๆก็คือ หนึ่ง ความสะอาด สอง น้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับเนื่องด้วยเครื่องมีฟังก์ชันที่ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook และก็ YouTube ของ BUILTTECH นะครับสวัสดีครับ